มาแล้วค่ะมาแล้ว
นี่ไปไหนมาเนี่ยทำไมช้าช้าขนาดนี้
ไปซื้อกาแฟมา
ไอ้กาแฟแก้วละร้อยกว่าบาทเนี่ยเหรอ นี่คุณรู้ไหมกาแฟแก้วร้อยกว่าบาทเนี่ยซื้อบุหรี่ผมได้ตั้งสองซองเลยนะ
แต่ไปก็ไม่ได้กินทุกวันนะ อีกอย่างกาแฟแก้วละร้อยกว่าบาทก็ไม่ได้แพงเกินไปด้วย อร่อยด้วยนะ ลองชิมดูไหมอ่ะ
ผมไม่กิน ไอ้กาแฟแพงขนาดเนี้ย ผมไม่มีปัญญากินหรอก
แก้วละร้อยแปดสิบมันแพงขนาดนั้นเลยเหรอ แต่พี่คิงไม่เคยอนุญาตให้ฉันกินของถูกแบบนี้เลยนะ เดีย รอด้วยเดีย ฟินอ่ะ พี่คิงอร่อยมากเลยอ่ะซื้อมาแพงไหมคะ
ก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะพอดีเมื่อวานพี่ซื้อมาจากฝรั่งเศสอะ เอ๊ะ ว่าแต่พี่ยังไม่ได้กินเลยแอบกินซะละไอ้น้องคนนี้นี่
เออ พี่คิง มันอร่อยมากเลยนะ ขอเอากลับไปหนึ่งลังได้ไหม นะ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 
จ้าจ้าจ้า
โอ๊ย
เออไป ว่าแต่แฟนแกที่ชื่อเดีย เขารู้ฐานะทางบ้านเรายัง
อืม ยังอ่ะพี่คิง กะว่าจะบอกหลังแต่งงาน
อืม
ไป พรุ่งนี้แม่ผมเข้ามาในเมือง ไปกินข้าวกับท่านนะ แม่ครับ นี่ไปนะครับ
สวัสดีค่ะคุณน้า
เนี่ยเหรอ ที่แกบอกว่ามีบ้านในเมือง ดูจากสภาพแล้ว ก็คงไม่รวยสักเท่าไหร่
เจอกันครั้งแรกก็ขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวนี้ มีบ้านกี่หลังล่ะ มีรถหรือเปล่า
เออมีบ้านหลังเดียวค่ะ อยู่กับคุณพ่อ คุณแม่แล้วก็พี่ชาย ส่วนรถมีค่ะ แต่ว่าขับไม่เป็น พี่ชายก็เลยเอาไปขับนะคะ
จนขนาดนี้เลยเหรอ ถ้าอย่างนั้นก็เอาแบบนี้นะ ถ้าแกอยากแต่งงานกับลูกชายฉัน แกก็ให้พ่อแม่แกย้ายจากบ้านหลังนั้นซะ แล้วก็ยกให้พวกแกสองคนแทน ส่วนโฉนดที่ดิน ก็ต้องโอนเป็นชื่อลูกชายฉันเท่านั้น
ขอโทษนะคะ เดี๋ยวหนูขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะคะ ผู้ชายที่คบกันมาสามปี ที่แท้ก็หวังแค่บ้านแล้วก็เงิน เสียเวลาว่ะ
แม่ไม่ชอบผู้หญิงคนนี้ ฐานะที่บ้านก็ดูจนหน้าตาก็ดูโง่ๆเดีย เงินเดือนแกตั้งสองหมื่นห้าเลยนะ แม่ว่า มันไม่คู่ควรกับแกหรอก แกรีบหาผู้หญิงใหม่เลย
ครับแม่ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะครับ ผมไม่เอามันหรอก อีกอย่าง ตอนนี้ผมกำลังจีบน้องสาวของเจ้านาย ถ้าผมจีบติดเมื่อไหร่ ผมเลิกกับมันทันทีแน่
เก่งมากเลยลูก มันต้องอย่างนี้สิ
ตอนแรกที่ผมคบกับมัน ผมก็แค่หวังบ้านมันเฉยๆ แต่ใครจะไปคิดว่ามันจะจนขนาดนี้
เข้าใจอย่างนี้ก็ดีลูก
สร้อยก็ปลอม นั่นก็ปลอม นี่ก็ปลอม ยังจะมาทำตัวโอ้อวดอีก ได้ เดี๋ยวฉันจัดให้ เออ ยังไม่ได้สั่งอะไรกันเลยเหรอคะ งั้นเดี๋ยวไปสั่งเลยนะคะ น้องคะ ออเดอร์หน่อยค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะ
เอาอันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ค่ะ แล้วก็เป็นกุ้งมังกร หูฉลาม แล้วก็ ล็อบสเตอร์ค่ะ
สักครู่นะคะ
หนูปายเนี่ย เป็นคนกตัญญูรู้คุณจริงๆเลยนะ รู้ว่าป้าลำบาก นั่งรถมาไกลคงเหนื่อยดูสิสั่งอาหารดีๆให้ป้ากินทั้งนั้นเลย เดีย แกนี่ตาถึงจริงๆเลยนะ
อ๋อ <coughs> มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วครับแม่
ถ้าคุณน้าอยากกินอะไรเพิ่มเนี่ย สั่งได้เลยนะคะ
อร่อยว่ะ
อืม
อืม
<laughs>
อืม อืม
เออนี่นี่ค่ะนี่ค่ะทิชชู่ ฮัลโหลค่ะ อะไรนะคะ อ๋อ ได้ค่ะ เดี๋ยวรีบไปเดี๋ยวนี้นะคะ ค่ะค่ะ คุณแม่คะ พอดีว่าหนูมีงานด่วนนะคะ ยังไงขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ไปกลับเถอะ
แม่ อาหารร้านเนี่ยอร่อยมากเลยเนาะ
ของฟรีมันก็ดีอย่างนี้นี่เองไป
เดี๋ยวค่ะ
อะไร
พวกคุณยังไม่ได้ชำระเงินเลยนะคะ
อะไร ไม่ได้จ่ายอะไร ผู้หญิงคนเมื่อกี้จ่ายไปแล้วไม่ใช่หรอ
เอ่อยังค่ะ ยอดรวมทั้งหมด สามหมื่น บาทค่ะ ชำระเป็นแบบไหนคะ
สามหมื่น อีนี่นี่สั่งของก็ต้องแพงแล้วก็ยังไม่จ่ายเงินอีกจงใจแกล้งชัดๆ
ชำระด้วยบัตรครับ
ค่ะ สักครู่นะคะ
โอ้ย อะไรเนี่ย แล้วนี่ต้องสามหมื่นทำไงเนี่ย
ใครจะไปรู้อ่ะแม่ว่ามันไม่ได้จ่ายอ่ะโอ้ เราเลิกกันเถอะ
เชิญเลยครับ บอสครับ นั่นคุณหนูนี่ครับ มาทำอะไรที่นี่
ฉันยังไม่ทันได้บอกเลิกเลย ก็อัดอั้นจนทนไม่ไหวแล้วเหรอ
แล้ว ผู้หญิงคนนั้นเหมือนจะเป็นน้องสาวของประธานบริษัทที่นี่นะครับ
ที่รัก นี่ใครเหรอ
เขาเป็นแฟนเก่าผมเองอะ แต่ว่าเราเลิกกันนานแล้วนะ เขาอยู่คนละโลกกับผม เธอไม่คู่ควรกับฉันหรอก
<laughs> ใช่ เรามาคนละโลกกัน ขยะที่นายเคยให้ เอาคืนไปเลยนะ
เดี๋ยวสิ ไหนๆเธอก็เป็นแฟนเก่าของเดียเขาอะ พอดีว่าวันเสาร์นี้ เราจะจัดปาร์ตี้ประกาศแต่งงานที่บ้าน แล้วที่งานอะ จะมีแต่เพื่อนรวยๆของฉันมา ถ้ายังไงก็ เชิญนะ
ได้
อย่าไปสนใจเลย เราไปกินอาหารที่ภัตตาคารหรูๆกันเถอะที่รัก
เรายังจะเข้าไปเซ็นโปรเจกต์อยู่ไหมครับ
บอส โทรหาผู้บริหารเขาหน่อยสิ
ครับ
ฮัลโหลครับ ถ้าคุณไม่ไล่เขาออก ผมจะไม่เซ็นสัญญากับคุณครับ แค่นี้นะครับ กลับ
ครับ
เอ๊ะ แป๊บนึงนะคะพี่เทนโทรมา ค่ะพี่เทนว่าไงคะ นี่เรื่องจริงใช่ไหมคะ พี่ไม่ต้องห่วงค่ะ เดี๋ยวเรื่องนี้บีมจัดการเอง ได้ค่ะ ไอ้แมงดา คิดจะมาเกาะฉันกินงั้นเหรอฝันไปเถอะ
อะไรของคุณเนี่ย คุณคุณฟังผมอธิบายก่อนนะ
หุบปาก ใส่หัวไปจากบริษัทของพี่ชายฉันได้แล้ว เอากุญแจรถฉันคืนมา ไปสิ อย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีกนะ
โอ้ย จะไปเกาะใครวะเนี่ย
ฮัลโหล ดูซิพี่ซื้ออะไรมาเอ่ย พี่ซื้อของขวัญมาให้น่ะ บ่นว่าอยากได้ไม่ใช่เหรอ แกดูสิ
วันนี้ไม่ใช่วันเกิดปายนะพี่คิง
ก็ก็พี่อยากซื้อให้ไงแล้วนี่เป็นอะไรเนี่ย เล่าให้พี่ฟังได้นะ ไป จำไว้นะ ไม่ว่าจะอุปสรรคเรื่องงาน หรือเรื่องความรัก เราจะไปสิ้นหวังกับมันสิ เพราะโลกนี้มันกว้างใหญ่ มีสิ่งสวยงามรอเราไปสัมผัส อีกอย่าง อย่างน้อย ก็ยังมีพี่ที่อยู่เคียงข้างไง
ขอบคุณนะพี่คิง ที่เตือนสติปาย ปายจะจำไว้ค่ะ โห แล้วซื้ออะไรมาให้ปายคะเนี่ย เยอะแยะเลยนะ
มีแต่ของที่ไปชอบเลยนะ ดูสิ
โหยพี่คิงสวยอะ
ดูนี่สิ สีนี้ไปก็ชอบไม่ใช่เหรอ
พี่คิงรู้ได้ไงว่าปายอยากได้อะ
แต่กล่องนี้ไม่ให้นะ มันแพง เอาไปคืนเขาดีกว่า
อืมไม่เอา
ไม่ได้ เอาไปคืนเขามันแพง
พี่คิงไม่ได้ พี่คิง
ไม่ได้นะบอกไม่ได้
พี่คิงให้ไปแล้วอะไม่เอา